งุ้ยงานดีณิชา-ณัฏฐณิชาแหวกเต้าอวดอึมแซบระเบิดแตกงุ้ยงานดีนักแสดงสาวณิชา-ณัฏฐณิชาแหวกเต้าอวดอึมแซบระเบิดแตกแฟนคลับแห่ออกอาการห่วงเรียกว่าช่วงนี้ออกมาปล่อยความแซบบ่อยจนแฟนคลับออกอาการห่วงหนักมากสำหรับนางเอกหน้าใสณิชา-ณัฏฐณิชาที่พักหลังๆจะฟาดความเผ็ดทั้งแหวกทั้งเว้าโชว์ผิวพรรณให้ชาวเน็ตได้ตาลุกว้าวซึ่งแต่ละลุคต้องบอกเลยว่าจึ้งสุดๆล่าสุดไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตพักสายตานานออกมาปล่อยลุคเซ็กซี่ขยี้ใจโดยมาในลุคเสื้อแหวกอกอวดอึมแซบซ่าโชว์เอวเอสอกเอวชัดเจนเพิ่มความเก๋ด้วยใส่เสื้อสูททับยืนโพสท่า inner จัดเต็มบอกเลยว่าลุคนี้เผ็ดระเบิดแตกไร้ที่ติมากๆซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็ไม่รอช้ารีบเข้ามาขย่มยอดไลค์ให้สาวณิชาแบบถล่มทลายกันเลยทีเดียวขอขอบคุณภาพณิชา-ณัฏฐณิชาภาพและแหล่งข้อมูลข่าว INN News ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ